แพ้ว
จ้า
มึงคือบ่แต่งโต
เอาสิพี่ใส่
โอ้ยอีประสาทมึงหูบ่ว่าพัทยาน่ะ เขาคืนโบกมาอีผีบ้า
เอาอ่ะ
ไปแต่งตัวกูสิพาไป
สองชั่วโมง
มึงที่มาสองชั่วโมงหยังไหนจักหน่อยเขาจะคืนเลือดแล้วเร็วๆไปบ่นั่น
ไปจังไหนล่ะเจ้
นี่ดิมอเตอร์ไซค์นี่สิพาไปน่ะ
ไปไปไป
เร็วๆสินั่งหาข้ามท่ามแต่งตัวเทมา
ไปไป
เอาหน้ามา
ต้น แป๊บนึงแป๊บนึง ต้นส้นเหรอ
กาแฟเนี่ย ไปบ่น่ะไปแต่งตัวได้ล่ะ
ไปดิเจ้ ไปที่ละเจ้ไปไป
เอากูนึกกูลืมกระเป๋าเงินบาทนี่ แต่พากูกลับไปก่อนเนี่ยกูต้องไปเอากระเป๋าเงินก่อนในเมือง
เสียเวลาวะ
โอ้ยหามึงเลย เอาเทมาอีกแก้วนึงเดี๋ยวกูไปเอากระเป๋าเงินก่อน โอ้ยอีเทบอลหรอบ้าง เต็มแก้วนี่ ไปเอากระเป๋าเงินกันเด้อ
ฝากมาละเจ้
เดี๋ยวกูจูงรถไปข้าวเดียว ลืมจะลืมอย่างก็บ่ลืมก็มันลืมกระเป๋าเงินรถแห่งสตาร์ทยากเนาะ
เอ้าได้แบบไปพัทยาอะ
พัทยาหยังมันขึ้นเรือไปหมดแล้วกูไปบ่ทันหมู่ แล้วมึงน่ะเป็นหยังเฮาก็สิมาบอกกูเทมา
เท่เท่ เร็วเท่
อุ้ยอารมณ์เสียหมดได้ก็บ่ได้
อืม
บ่ได้แม้แต่ไม้เดียวกูปวดประสาทดิกูไปบ่ทันเป็นน้ำมึงนั่นน่ะค่าน้ำมึงแต่งตัวน่ะมึงแต่งตัวบ่แล้วจากเทื่อเนี่ย
สองชั่วโมงหนึ่ง
หน้ามา
นี่นะ
บ้า ไปหนาเซเว่นดีกว่ายังพอได้อยู่ในมือ ไปกับกูบ่
พอกินก่อนนะบอก
ขอกินก่อน เดี๋ยวกูกับบ่ทันอีก
<laughs>
สั่นมึงขายนี่เด้อ
ไปอ่ะ
ไปพัทยากูไปได้เดี๋ยวกูไปเซเว่น
ไปอ่ะอย่าโดนเด้อ
ค่ะ ถ่ายกูค่าเดียวสองชั่วโมง
อืม คือคือกันแค่นอนสองชั่วโมงเลยกลับมา